โอ้โหโอเคนะครับ วันนี้เราอยู่ในรายการ FirstDerick Chanel กับผมเฟิร์สนะฮะ วันนี้เราก็จะมาพูด อ่า เราก็ไม่ได้มาเล่นเกมนะ เราจะมาพูดเรื่องโปรเจกต์ใหม่ที่ผมคิดไว้นานแล้วแต่ยังไม่ได้ทำนะ ก็คือ Dino Project นะ ก็ตอนแรกคิดว่า เออ เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ เอาดูดีก่อน แต่พอไปดูพวกพี่กิฟไอของพี่กิฟที่เป็นแบบ อ่า ไอโปรเจกต์เอาไดโนเสาร์อะไรมาสู้กันนะ ของ Minecraft นะ แล้วก็เมื่อวานผมไป Dino Planet มาก็ที่ลงคลิปให้วันนี้นะ ก็ที่เห็นกัน อืม ผมก็เลยคิดว่าดูดีอาจขอพักไว้ก่อน ขอเอา Dino Project ให้จบก่อน ก็คือ Dino Project นี่ก็คือผมจะเล่น Minecraft ลง mod ไดโนเสาร์ mod shader แล้วก็ mod อื่นๆอีกมากมาย แล้วก็ตั้งบ้านตั้งสวนสัตว์อะไรไปให้อลังการเนี้ย แต่ไอ้ดูดีที่ผมไม่ได้ลงคลิปก็คือผมกะว่าจะรออัดพร้อมแขกรับเชิญนะ แต่ผมก็ยังแขกรับเชิญก็ยังไม่มานะ ผมก็เลยต้องเลื่อนไปก่อน ผมก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวผมทำ Dino Project ให้จบก่อนละกัน แล้วค่อยทำแล้วค่อยมาทำใหม่อะไรเงี้ย แล้วช่วงนี้ผมใกล้เปิดเทอมแล้วไง ผมก็คิดว่าเอ้ยทำ Dino Project แล้วกัน ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Minecraft นั่นแหละฮะ แต่เป็นย้อนกลับไปยุคไดโนเสาร์นะฮะ ก็คือเหมือนของพวกพี่กันนะของพวกพี่กันเขา Jurassic World อะไรพวกนี้ไอ้ Jurassic Craft อะไรกันเนี่ย ของผมก็จะทำบ้าง แต่ของผมจะตั้งชื่อว่า Dino Project นะฮะ แล้วตัวหลัก ไอ้แล้วภาพแต่ละอันถ้า ถ้าผมเปลี่ยนภาพไอ้ภาพเวลาภาพหน้าหน้าปกคลิปอะไรเงี้ยได้นะ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นอันนี้ แล้วก็ด้านมุมขวาด้านล่างอ่ะ ไอ้ตรงเนี้ยที่ผมเอาเมาส์วงไว้กว้างๆเนี่ย เออผมก็จะเขียน อี พี ไว้ อี พี หนึ่ง อี พี อะไรเงี้ย หรือไม่ก็ part หนึ่งตอนที่หนึ่งอะไรเงี้ยนะฮะ ก็นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่นี้นะ ใครที่ได้ดูคลิปนี้ก็ หรือแขกใครก็ตามที่ได้ดูคลิปนี้หรือแขกรับเชิญนะก็รอหน่อยแล้วกันนะฮะ สำหรับไอ้เติร์ฟดูดีนะ เพราะเดี๋ยวผมต้องไปทำ Dino Project ก่อน แต่ถ้าแขกรับเชิญมาก่อนผมก็อาจทำดูดีก่อนนะฮะ แล้วไว้เจอกันใหม่ฮะ สวัสดีครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามและกด เฮ้ย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ แล้วก็ถ้าเห็นว่าผมไม่ได้ตอบคอมเมนต์เลยก็คือ บางทีผมคิดว่าผมจะทำคลิปอ่านคอมเมนต์แล้วก็ตอบให้เลยนะฮะ แต่ช่วงนี้คนมันน้อยแล้วคอมเมนต์ที่แต่ละคนโพสต์มาก็มีแต่เพื่อนผมหมดเลยนะฮะ ก็เลยคิดว่ายังไม่ตอบดีกว่านะฮะ รอคนเยอะๆกันแล้วผมจะทำคลิปตอบแล้วก็อ่านคอมเมนต์ให้นะ โอเคนะฮะ ก็มีอยู่แค่นี้แหละฮะ แล้วเจอกันนะ